สวัสดีทุกคนวันนี้จะพามาเห็นาบาึงนาบนะึงตูบนะนาตูบมะนาวจะประมาณนี้นะตูบมะนาวเนนะอ่ออาจะออกแบบแบบสไตล์โม ER เดิร์นเนาะอาไ้พับพอนแล้วก็โซนนั่นมนะันจะเป็นโซนปลูกผักเนาะโซนปลูกผักาการออกแบบ ออกแบบเองฮิตเองเนาะท่านผู้ชมเนาะฮิตเองออกแบบเองฮิตเองสีมือการดีไซน์ออกแบบเลยบอาคิดว่าเชออกเชือมมาเป็นทรงนี้แล้วนะครับผมก็ลองเฮ็ดเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเฮ็ดมาก็เป็นตาเบิ่งอยู่เลยเนาะทุกคนน้าคือว่าสะดวกสะดวกดีเนาะ น้ำเพื่อไหลหมุดปีเนเนี่ยเขาไปต่อยเชิงห้วยเทิง,ง,นงนน้นมาเราทำชมว่าต่าอยลงมันใส่น้ำมันสะดวกดีน้ำเนาะก็จะประมาณนี้เนาะคือว่าอยู่เชิงที่วิวงามชมชมเลียวเห็นวิวหุ่นบ้านน้ำโมหุ่นทางทุเรียนยอดเนาะนะใครที่ไกลไปไกลมาก็แวะเยี่ยมยามเ,เด้อคุณนายเอดมินเนาะเอ่อเยี่ยมยามได้เป็นยังนะจเจะของใจดีเด้อ เป็นน้องนายอย่าลืมบอกให้เดอน้องสิเฝ้ามาคอยประคองจับจองเป็นเจ้าของดวงจันทอ้ายได้นองมาเป็นพันยาเชื่อเธอการดาิ้ายอยู่สุขสบายอ้ายมี เจ้าด้วยใจหักเจ้ามากเกินกว่าใคร แฟนจองแม่นบอกถึงมีแล้วก็ไอ้ขอเป็นตัวสำรองถ้าแฟนน้องนายอย่าลืมบอกไอ้เดิอนองสิเฝ้ามาคอยประคองจับจองเป็นเจ้าของดวงใจหากไอ้ได้นองมาเป็นพัน ือกันดาสิหายอยู่สุขสบายอ้ายมีหักแท้ดูแลกอเจ้าด้วย